กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน
กองทุนสร้างชุมชนวันนี้จะพาไปที่จังหวัดสระบุรี ไปพบกับกองทุนหมู่บ้าน สถาบันการเงินชุมชนบ้านพะเยากันครับ
ได้รับจัดสรรเงินล้านมาจากรัฐบาลตั้งแต่ปี 44 แล้วเรามาบริหารกัน ปล่อยกู้ให้สมาชิก ทำการเกษตรทำการค้าส่วนตัวคือมันก็หลายด้านเพราะสมาชิกเราภายในหมู่บ้านนี้เรามันประกอบด้วยคนหลากหลายอาชีพนะก็หมุนเวียนอยู่นี้ถือว่าเราเอามาเป็นทุน ที่มัน ดอกผลมันก็หมุนเวียนอยู่ภายในกองทุนของเราไง
อ๋อต่อยอดจากกองทุนก็คือเป็นสถาบันการเงินชุมชนนะ หมายถึงสมมติว่ากองทุนเนี่ย มีอำนาจ ตามกฎหมายกู้ได้แค่ 75,000 เต็มที่ใช่ไหมคะ พอต่อยอดเป็นสถาบันการเงินก็เราสามารถกู้ได้เป็นแสนทำนาทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายบางคนก็ไปทำเป็นกลุ่มอาชีพเราได้เรียนรู้มาจาก ครูกศนใช่ไหมมาเรียนก็มีหลายหลายงานเช่นพัด พรมเช็ดเท้าแหนมหมูแหนมเห็ดอะไรประเภทนี้ที่ทำ สิ่งก่อสร้างอย่างเงี้ยก็ด้วยทุนที่เรากู้ยืมเงินกองทุนมาเนี่ยอย่างอาคารตรงเนี้ยเรียกเป็นศูนย์เรียนรู้ของ โคกหนองนาโมเดลนะคะเพราะว่าที่อื่นก็สามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่
สมาชิกเราทุกคนเนี่ยที่กู้ไปเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรส่งสม่ำเสมอ ไม่มีหนี้เสียไม่มีค้าง ก็มีบ้างเหมือนกันที่ว่าบางครั้งบางคราว อาจจะช้านิดนึงเช้าเป็นเย็นก็แค่นั้นหนึ่งเป็นแหล่งทุนที่ง่าย ที่เข้าถึงได้เราไม่มีระเบียบอะไรมากมายขอให้มีความซื่อสัตย์ต่อกันแค่นั้นเองแค่นั้นจบผมขอแค่นี้